สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เรื่องราวดีๆ ในสัปดาห์นี้คืออะไรนะคะ เรื่องราวดีๆ ข่าวคราวดีๆ ในสัปดาห์นี้ คืออะไร ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ การอ่านหน้าไพ่ของแม่หมอคือองค์มหาเทพเขามาอ่านให้เขาเปิดให้อ่านให้ ดังนั้น Random มันก็จะไปสุ่มตรงกับใคร หลายๆคนได้นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคน และอาจจะไม่ได้ตรงกับ ตรงทั้งหมดทุกเรื่องราวก็ได้นะ ด้วยเราไม่ได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ มาดู เรื่องราวดีๆในสัปดาห์นี้ที่จะเกิดกับคุณดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะ 6ถ้วย Page of Cups ราชาไม้ 5เหรียญ 3ถ้วย แม่หมอจะเปิดครบสัก15ใบก่อนนะ 1ไม้เท้า The Devil Hermit <coughs> 5ไม้ The Chariot อีกสัก5ใบเนาะ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดกับคุณในสัปดาห์นี้นะคะ ใน1สัปดาห์ต่อจากนี้ก็ได้ค่ะ The World 4ถ้วย The Strength 3ดาบ 7ถ้วยนะคะดูเหมือนว่า ในเรื่องของการงานในสัปดาห์นี้ งานที่คุณเคยมีปัญหา งานที่คุณรู้สึกอึดอัด อึดอัดในการงาน อึดอัด เพื่อนร่วมงานที่ ความเห็นมันต่างกันเนาะ บางทีความเห็นมันต่างกันมากเกินไป มันก็เกิดเป็นเหตุการณ์แบบทะเลาะวิวาทกัน เกิดเป็นเหตุการณ์แบบไม่เข้าใจกัน เกิดเป็นเหตุการณ์นำมาซึ่งความขัดแย้งในการทำงานในองค์กรหรือในครอบครัวก็ได้นะคะ ที่ทำธุรกิจร่วมกันในครอบครัว หรือพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบางทีก็อาจจะ <coughs> ขัดแย้งกัน ด้วยเรื่องของการเงิน ด้วยเรื่องของการงาน ด้วยเรื่องของธุรกิจ ด้วยเรื่องของอารมณ์อะไรก็ตามนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานคุณ ที่คุณก่อนหน้านั้นดูเหมือนกับว่ามันจะมีแต่ ภาระมากมาย มีแต่ความยุ่งเหยิงอ่ะ โอ้โห งานมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ อีนงตรงนางเต็มไปหมด เจ้านายก็เหมือนจะทำไม่ค่อยดีกับคุณนะคะ ลูกน้องบริวารก็เหมือนกับจะ ขัดคอกันทำให้งานมันสะดุดงานมันไม่เดิน แต่เขาบอกว่าภายในสัปดาห์นี้การงานคุณจะได้รับการแก้ไขนะ ด้วยความสามารถของคุณเองเนี่ย มันจะ สามารถที่จะ คลี่คลายปัญหาต่างๆให้เป็นไปด้วยดีไม่ว่าคุณจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนก็ตามเหมือนคุณจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่ชาญฉลาดนะKing of Wands กับ The Hermit คือคุณเป็นคนมีปัญญาเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นคุณสามารถที่จะจัดการองค์กรจัดการปัญหาต่างๆให้ไปด้วยดีได้ ให้ผ่านพ้นให้คลี่คลายไปได้ดีได้ใครที่ลูกน้องคนไหนที่มันมีปัญหาเนี่ยดูเหมือนว่าคุณก็อาจจะเปลี่ยนลูกน้องคนใหม่นะคะอาจจะเปลี่ยนลูกน้องคนใหม่ หรือตัวคุณเอง <laughs> อาจจะ เบื่อในงานตรงนี้เบื่อความขัดแย้งเบื่อคนที่มันมีแต่กิเลสมีแต่อารมณ์มีแต่ความละโมบโลภมากนะ มีแต่การแบบ เกี่ยงงานกันเนาะดูทรงแล้วมีแต่การเกี่ยงงานกันนะเหมือนกับว่าผลักงานมาให้คุณผลักภาระมาให้คุณแล้วคุณจำจะต้องทำจำจะต้องยอมรับที่จะต้องทำเขาบอกว่าถ้าหากว่าคุณได้ไปสมัครงานใหม่ก่อนหน้านั้น ไม่ว่าจะกี่วันกี่เดือนก็แล้วแต่นะถ้าคุณได้สมัครงานใหม่แน่นอนที่สุดว่าคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องของการงานนะการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานงานของคุณเนี่ยอาจจะเป็นงานที่เป็นต่างถิ่นแดนไกลหรืองานที่ดีลกับคนองค์กรต่างชาติก็ได้นะคะคุณ งานนี้จะเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นผู้บริหารระดับสูงแน่นอนว่าการเงินมันก็คงมาพร้อมกับการงานแล้วแหละนะ ใครที่รอคอยข่าวการงานอยู่หรือใครที่ตกงานมานานหรือใครที่อยากจะเปลี่ยนงานเพราะเบื่อองค์กรเบื่อคน คุณก็เตรียมรับข่าวดีในสัปดาห์นี้ได้นะคะจะมีงานใหม่เข้ามาหาคุณแต่งานนั้นอาจจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นมีการเดินทางเกิดขึ้นและอาจจะเป็นงานที่ทำเกี่ยวกับ import export หรือทำเกี่ยวกับองค์กรต่างชาติด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นงานที่ต้องมีการเดินทางตลอดเวลา ก็เป็นได้นะคะก็เป็นได้ การเงินเหมือนว่าหลายๆคนที่ถูก โกงเงิน ดูท่าทางน่าจะถูกโกงเงินไปนะทุกคนสนิททุกคนไว้ใจโกงเงินหรือเปล่าเอ่ย ทำให้เสียเงินเสียทองทำให้เสียความรู้สึกอาจจะเป็นคนที่คุณรักเองก็ได้ที่พยายามทุกวิถีทางที่อาจจะเล่นคุณไสยมนต์ดำใส่คุณหรือใช้ทางที่มัน ในทางด้านสีเทาๆนะด้านที่มันไม่ดีเนี่ยที่จะพยายามทำร้ายคุณนะคะ คือเขาอาจจะไม่อยากให้คุณอยู่ตรงนั้นอยากให้คุณไป ไกลๆอ่ะด้วยความที่เขาอาจจะอิจฉาคุณไม่ชอบคุณก็ได้นะคะจะด้วยอะไรก็ตามแต่แลดูเหมือนกับว่าคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงแต่ว่าบางทีความเก่งของคุณ บางทีความ เขาเรียกว่าความบุคลิกของคุณน่ะหรือคำพูดที่ตรงของคุณน่ะมันอาจจะไปกระทบจิตใจผู้อื่นแล้วทำให้ผู้อื่นเขาไม่ชอบคุณเขาก็เลยทำในเรื่องคุณไสยใส่คุณได้นะคะเรื่องคุณไสยมนต์ดำนี่เป็นอะไรที่จะบอกว่าแค่คนเกลียดกันอยู่เนี่ย เขาก็ไปทำคุณไสยใส่ได้แล้วนะแค่อยากได้เงินทองอยากได้ข้าวของของเขาอยากได้สามีอยากได้ภรรยาเขาเขาก็ไปทำคุณไสยใส่ได้แล้วนะจะบอกให้ มันเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายมากในยุคนี้คุณอย่ามองว่ามันยังมีอยู่เหรอยุคนี้แล้วยุคนี้เลยเยอะมากๆนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเริ่มผิดปกติในตัวเองไม่ว่าจะเป็น อยู่ดีๆชีวิตก็รู้สึกว่าแย่ปุบปับไปกระทันหันอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าป่วยแบบเรื้อรังแล้วรักษาไม่หายเนี่ยคุณรีบไปหาน้ำมนต์มาอาบมาพรมเลยนะสันนิษฐานไว้เลยว่าคุณน่าจะโดนคุณไสยมนต์ดำแล้วก็คิดเลยนะคะคุณมีศัตรูใครบ้างหาน้ำมนต์มาพรมในบ้านพรมนอกบ้านพรมกิจการของคุณเข้าไว้เลยนะคะเพื่อจะได้ปลอดภัยนะ ใครหลายๆคนในเรื่องของความรักก่อนหน้านั้นดูทรงเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องรักที่ถูกหลอกลวง รักที่ถูกโกหกรักที่เป็นเมียน้อย รักที่แบบว่า สามคนสามเราชิงรักหักสวาทหรือว่าคู่ครองคนรักโดนคุณไสยมนต์ดำอะไรก็แล้วแต่ทำให้ความรักของคุณมันไม่สุขสมหวัง ความรักมันมีแต่ทุกข์ระทมขมขื่นรักของคุณอาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะต่างชาติต่างศาสนาต่างวัยกับคุณก็ได้ แล้วก็อาจจะเป็นคนรักในอดีตชาติของคุณ คนรักในอดีตชาติของคุณนะดูเหมือนว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้น่าจะได้รับการคลี่คลายออกไปนะคะสิ่งเหล่านี้น่าจะได้รับการคลี่คลายออกไปใครที่รักมีปัญหาก่อนหน้านั้นสัปดาห์นี้ความรักคุณอาจจะมีการเริ่มต้นรักครั้งใหม่เริ่มต้นรักครั้งใหม่อาจจะเป็นรักคนใหม่กิ๊กเลยก็ได้นะคะรักคนใหม่ที่เป็นรักอดีตชาติของคุณที่ต่างวัยต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนกับคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่เคยมีประเด็นปัญหากับคุณน่ะ ย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อเริ่มความสัมพันธ์กับคุณก็ได้โดยก่อนหน้านั้นคุณและเขาอาจจะมีประเด็นดราม่ากันเกิดขึ้น คือมีการเสียความรู้สึกกันไปน่ะมีการห่างกันไป มีการบล็อกกันไปก็ดีแล้วก็ปลดบล็อกแล้วก็ดีมีการทำให้เจ็บปวดในหัวใจน่ะแต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคู่ในอดีตชาติของคุณน่ะ คือถ้ามันเป็นคู่ในอดีตชาติของคุณน่ะแน่นอนว่าบางครั้งพรหมลิขิตอาจจะต้องผลักออกไปแล้วโชคชะตาก็จะดันกลับเข้ามาอีก คุณและเขาจะต้องไปฟันฝ่าความทุกข์ความทรมานบางคนอาจจะบอกอย่างที่บอกว่าคนของคุณอาจจะโดนคุณไสยมนต์ดำปะ แล้วคุณเป็นคนพยายามที่จะไปแก้ให้เขานะคะอาจจะแก้มานานแล้วก็ได้ในท้ายที่สุดเขาบอกว่าคุณสามารถที่จะแก้ได้สำเร็จนะคะ ตัวเขาและตัวคุณจะมีการย้อนกลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะดีนะคะค่อนข้างจะดีคือคุณไสยมนต์ดำนะน่าจะถูกปลดออกไปถูกปลดเปลื้องออกไปหรือถูกขจัดออกไปถูกถอนออกไปนั่นแหละค่ะ ขึ้น The World ก็แสดงว่าไอ้สิ่งที่มันไม่ดีทั้งหลายเนี่ย มันถูก สะท้อนกลับไปหาคนทำนะคะแล้วรักของคุณนะจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่เขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลที่เดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะโดนเพื่อนสนิทโดนคน รู้จักโดนคนใกล้ชิดเป็นผู้หักหลังคุณเองนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะผลสะท้อนตรงเนี้ยมันจะย้อนกลับไปหาเขานะมันจะย้อนกลับไปหาเขากิจการงานที่คุณจะเริ่มต้นทำใหม่อาจจะเป็นงานที่คุณ กำลังคิดจะทำเปิดร้านเปิดอะไรใหม่เองเงินงานก็จะไปด้วยได้ดีนะคะงานจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีเริ่มต้นที่ดีบางครั้งกิจการของคุณก่อนหน้านั้นอาจจะถูก เพื่อนๆข้างๆบ้านเพื่อนๆข้างๆร้านที่ธุรกิจเดียวกันแล้วหมั่นไส้คุณทำคุณไสยใส่คุณปิดบังหน้าร้านคุณไม่ให้คุณมีแบบลูกค้าเข้าให้คุณเงินมีแต่ออกออกออกมีแต่ร่อยหรอเนี่ยเมื่อคุณแก้ได้ในสัปดาห์นี้เหมือนว่าคุณจะแก้ได้นะกิจการของคุณก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะคือลูกค้าก็จะกลับเข้ามาร้านเหมือนเดิมธุรกิจที่ทำในโลกออนไลน์เนี่ยก็จะ เริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะ ทีนี้ดูซิว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมความฝันของคุณนะความฝันของคุณที่ก่อนหน้านั้นคุณคิดยังไงมันก็ไม่สำเร็จมันก็ยังไม่ได้ดังใจสักทีตอนนี้ในสัปดาห์นี้เหมือนว่ามันจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยนะคะเข้ารูปเข้ารอยก็คือสามารถที่จะทำต่อได้เลยนะคะลูกค้าก็อาจจะเริ่มติด ธุรกิจเริ่มจะไปได้นะคะ บางคนนะอาจจะเป็นบริวารของพระแม่กาลีพระแม่อุมา พระแม่กวนอิมนะคะแล้วพระแม่เขาอาจจะมีหลายๆปางที่เป็นปางเกี่ยวกับการปราบมารก็อาจจะทำหน้าที่ช่วยปราบมารให้คุณแล้วปราบอสูรปราบคุณไสยมนต์ดำให้คุณแล้วก็ได้นะคะ โดยตัวคุณเองเหมือนว่าถ้ามีใครเข้ามาหาคุณหลายคนคุณก็เลือกไม่ถูกใจเนาะเหมือนเข้ามาแล้วก็แบบโดนสกัดออกไปอย่างเงี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ได้ทั้งนั้นนะคะเหมือนกับว่าคุณต้องรอคู่รักในอดีตชาติของคุณเท่านั้นน่ะซึ่งในสัปดาห์นี้เหมือนว่าเขาจะมีการติดต่อกลับมาและย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ดูต่ออีกสักหน่อยนะ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอีกไหมเรื่องราวดีๆ The High Priestess สามเหรียญโอ้บางคนอาจจะได้โชคลาภเงินทองจากเงินที่ก่อนหน้านั้นคุณมีแต่จ่าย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 อะไรก็ไม่รู้นะมีแต่รายจ่ายแล้วมีแต่ความเสียความรู้สึกมีแต่เรื่องมีแต่ราวให้สูญเสียเงินทองเหมือนกับว่าในสัปดาห์นี้คุณจะได้เงินก้อนมานะคะ บางคนอาจจะเป็นบริวารของพระแม่ธรณีก็ได้นะหรือเจ้าแม่นีวาด้วยก็ได้นะคะ ในที่นี้เนี่ย <coughs> คุณอาจจะลงทุนธุรกิจอะไรใดๆกับเพื่อนแล้วรู้สึกว่าธุรกิจตรงนั้นอาจจะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ธุรกิจที่ทำเป็นกลุ่ม หลายๆคนนะคะเป็นเครือข่ายก็ได้นะธุรกิจตัวนี้จะนำเงินมาให้คุณนำเม็ดเงินมาให้คุณหลั่งไหลเงินมาให้คุณเป็นแบบเงินก้อนแบบเงินสบายๆหรือบางคนอาจจะได้อสังหาริมทรัพย์ ได้ซื้อได้ขายอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นนายหน้าค้าขายที่ดินแล้วได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนสัปดาห์นี้อาจจะ มีการต่อเติมบ้าน มีเงินมาเข้ามาต่อเติมบ้านหรือขยับขยายซื้อบ้านก็ได้นะ โอ้6เหรียญนะคะแน่นอนที่สุดว่าการเงินการทองของคุณอย่างที่บอกว่ามันเริ่มขยับเข้ามาแล้วค่ะบุญกุศลใดที่คุณทำผีมนต์ดำที่มันสกัดคุณไว้อะค่ะมันเริ่มถูกปลดปล่อยไงมันเริ่มแบบว่า ของถูกตีกลับดังนั้นแล้วเนี่ย <coughs> คุณน่ะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะหรือหลายๆคนนะอาจจะไปสมัครงานหรือว่าไปทำอะไรก็ตามเนี่ยไปสมัครงานทิ้งไว้ไปเจอคนที่อุปถัมภ์คุณคนเก่าๆที่เขาอุปถัมภ์คุณนะคะช่วยคุณให้คุณได้งานทำสมใจหวังก็ได้นะคะบางคนก็อาจจะอุปถัมภ์เรื่องการเงินการทองของคุณก็ได้เนี่ยเห็นป่ะคุณจะได้เงินแบบไม่คาดคิดได้เงินแบบปุบปับหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดธุรกิจออนไลน์ของคุณนี่ไม่ต้องห่วงนะคะการเงินการทองเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาดีมากธุรกิจการค้าใดที่คุณเปิดกิจการก็เริ่มมีเม็ดเงินเข้ามาแบบต่อเนื่องแบบไม่คาดคิดนะ และที่สำคัญเนี่ยคู่ครองคนรักของคุณไม่ต้องห่วงนะติดต่อมาแบบไม่คาดคิดจากที่คุณรู้สึกวางแล้วอะแบบพอแล้วอะจบแล้วในความสัมพันธ์ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว ไอ้ความไม่ต้องการของเราเนี่ยค่ะมันกลับเข้ามาแบบปุบปับ มันเหมือนเล่นกลเนาะเหมือนเล่นตลกกับชีวิตคุณอะยามใดที่คุณไม่อยากมีไม่อยากได้ยามนั้นกลับได้มาในทุกๆสิ่งนะประมาณนั้นนะเนี่ยความรักดูแลดูคุณเหมือนกับของฉันก็ปลดให้แล้วเนี่ยทุกอย่างฉันก็รู้สึกว่าพอแล้วฉันรู้สึกจบสิ้นละ3ดาบฉันเจ็บปวดหัวใจมามากพอแล้วฉันรู้สึกว่าเหนื่อยกับการต่อสู้กับอสูรถอนของให้เขาเหนื่อยกับการชิงรักหักสวาทมามากพอแล้วอะฉันรู้สึกวางแล้วฉันอยู่ในความสงบ อยู่แบบสวยๆอยู่แบบชิลๆอยู่แบบหล่อๆของฉันนั้นในที่สุดแล้วเขากลับติดต่อเข้ามาแบบไม่คาดคิด ติดต่อเข้ามาแบบปุบปับแล้วก็อาจจะเดินทางมาหาคุณปุบปับด้วยก็ได้นะคะเดินทางมาหาคุณปุบปับด้วยเนี่ยแม่เขาบอกว่าคุณไสยมนต์ดำเนี่ยคุณโดนคุณไสยมนต์ดำเต็มๆนะ คนหรือคนรักของคุณนะโดนคุณไสยมนต์ดำเต็มๆเลยนะคะ ตามหน้าไพ่ชุดนี้ใครที่เรื่องเกี่ยวกับความรักหรือการงานแล้วคุณโดนคุณไสยรีบไปแก้เลยนะคะรีบไปแก้เลยแก้แล้วคุณจะคลี่คลายนะคะ ทุกอย่างมันก็จะไปได้ดีนะคะ เงินจะขยับเข้ามานะคนของคุณเข้ามานี่เข้ามาเปย์คุณด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเข้ามาแบบรักธรรมดาโอ้โหเป็นคู่ทวินเฟรมของคุณด้วยอะค่ะ คนคนนี้ ถึงว่าเนาะไม่ว่าจะโดนคุณไสยมนต์ดำสกัดยังไงไม่ว่าจะโดนอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยของมันจะถูกแก้ได้และเขาจะย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ดีเพราะเขาเป็นคู่ทวินเฟรมของคุณไงถ้าคนของคุณโดนคุณไสยมนต์ดำจนเจ็บป่วยเรื้อรังก็ดีนะสุขภาพจะดีขึ้นนะด้วยมี The World เข้ามาเนี่ยก็คือหมายความว่าสุขภาพจะดีขึ้นพูดง่ายๆว่าในสัปดาห์นี้ไม่ว่าความรักที่เคยแบบ เคยย่ำแย่เคยผิดหวังเคยทุกข์ระทมเคยไปชิงรักหักสวาทเคยไปต่อสู้กับคุณไสยมนต์ดำอะไรกันมาก็ดีเนี่ยจะถูกปลดปล่อยและรักจะกลับเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่แบบปุบปับรักจะสมหวังหน้าในสัปดาห์นี้นะ การเงินการทองที่เคยติดขัดก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีรายได้เข้ามาแบบไม่คาดคิดอะค่ะจะเป็นงานธุรกิจออนไลน์หรืองานที่ค้าขายก็ดีเนี่ยอยู่ดีๆก็แบบเงินมันไหลลื่นคล่องนะคะสมัครงานก็ได้งานต่างถิ่นต่างแดนงานที่แบบว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงการเงินการทองก็ขยับนะคะบางคนอาจจะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ได้เงินจากญาติผู้ใหญ่จากลาภทางใดทางหนึ่งก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่ลาภก้อนโตมากแต่ก็เป็นลาภที่เข้ามาให้คุณแบบว่า อยู่รอดได้นะคะทำให้อยู่รอดได้หมุนได้แบบสบายๆแหละเอาเป็นว่าเขาบอกว่าสิ่งอุปสรรคที่คุณเกิดขึ้นเนี่ยแลดูเหมือนกับว่ามีคนทำคุณไสยมนต์ดำใส่คุณนะคะถ้าคุณแก้ตรงนี้ได้คุณไหลลื่นเลยค่ะเขาบอกแบบนี้นะโอเคค่ะก็ลองสังเกตตัวเองแล้วก็ไปแก้นะเพราะว่าข่าวดีในสัปดาห์นี้มันจะมีให้คุณเข้ามานะคะยังไงก็สุขสมหวังนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ